สวัสดีครับ ผมอู๋ทศวรรษจันเทพานะครับ เป็นทีมงานจาก FlowAccount วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่เราทำบนระบบ FlowPayroll ของเรานะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคาร ซึ่งนอกจากครั้งที่แล้วผมสาธิตการใช้งานไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยแล้วนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวไฟล์จ่ายเงินเดือนตัวนี้นะครับ ผู้ใช้งานก็แค่กดดาวน์โหลดที่ระบบ FlowPayroll ของเรานะครับ และนำไปอัปโหลดบนระบบของธนาคารไทยพาณิชย์เพื่อทำจ่ายเงินเดือนได้เลยนะครับ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าให้บัญชีของธุรกิจนะครับเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และบัญชีรับเงินของพนักงานเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยประหยัดเวลามากๆ ไม่ต้องเสียเวลาคีย์ข้อมูลเอง มีความสะดวกและรวดเร็วนะครับ และทำการจ่ายเงินเดือนภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับก็เข้ามาที่ระบบ FlowPayroll ของเรานะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าเงินเดือนก่อนนะครับ และให้เลือกบัญชีเงินเดือนเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะทำการจ่ายผ่านระบบธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ เลือกเป็นบัญชีไทยพาณิชย์ และก็กดบันทึกข้อมูลหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ผู้ใช้งานเนี่ยเข้าไปที่เมนูบริหารเงินเดือนและค่าจ้างนะครับ และเลือกไปที่จ่ายเงินเดือนและค่าจ้างนะครับ เพื่อกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ในการสร้างรายการเงินเดือนรายการใหม่นะครับ เมื่อกดปุ่มสีเขียวนะครับ ก็จะเจอหนึ่ง pop up นะครับ ก็คือ pop up นี้มันจะถามว่าเราเนี่ยต้องการที่จะจ่ายผ่านประเภทพนักงานประเภทใดนะครับ ก็จะมีพนักงานรายเดือนและก็พนักงานรายวันนะครับ ซึ่งสองประเภทนี้สามารถทำจ่ายผ่านไฟล์จ่ายเงินเดือนธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นพนักงานรายเดือนก่อนนะครับ ส่วนช่องทางการชำระนะครับ ก็ขอให้เลือกเป็นช่องทางการจ่ายด้วยเงินโอน เพราะว่าเป็นการจ่ายระหว่างบัญชีธนาคารของธุรกิจ และบัญชีธนาคารของพนักงานไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ แล้วก็กดปุ่มสร้างรายการเงินเดือนนะครับ ก็จะมาที่รายการเงินเดือนนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจและนักบัญชีที่ทำรายการเงินเดือนนะครับ ก็ต้องตรวจสอบรายการถึงความครบถ้วนถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพนักงานของเราเนี่ยนะครับชื่อถูกต้องไหมเงินเดือนถูกไหมรายการปรับเพิ่มปรับลดนะครับ เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดบันทึกเอกสารปุ่มสีเขียวตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เราดาวน์โหลดไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดได้ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดที่จุดไข่ปลานะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดไฟล์จ่ายเงินเดือนธนาคารไทยพาณิชย์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะลองกดจากด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเจออีกหนึ่ง pop-up นะครับ ก็จะเป็น pop-up ดาวน์โหลดไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดดาวน์โหลดนะครับ จะเห็นได้ว่าจากเงื่อนไขครั้งแรกที่ผมเคยบอกว่าบัญชีที่จะใช้การจ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยจะต้องเป็นไทยพาณิชย์ทั้งของธุรกิจเองและของพนักงานเองด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ยังมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองตรงนี้นั่นหมายความว่ายังไม่สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดดาวน์โหลดไปปุ๊บก็จะขึ้นว่ามีพนักงานอื่นใช้บัญชีธนาคารอื่นอยู่เท่าไหร่นะครับ ทางแก้นะครับก็แค่ขอแค่ไปแก้ไขให้พนักงานที่ยังใช้บัญชีธนาคารอื่นอยู่นะครับเป็นไทยพาณิชย์หรือว่าเราต้องการที่จะเลือกจ่ายแค่ไทยพาณิชย์บางคนก็ทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอาพนักงานที่เป็นธนาคารอื่นออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือแค่ไทยพาณิชย์ พอเหลือแค่ไทยพาณิชย์ปุ๊บก็กดบันทึกเอกสารอีกหนึ่งครั้งนะครับ และก็กดดาวน์โหลดไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารข้างล่างได้เลย อ่ะคราวนี้นะครับก็จะไม่มีเครื่องหมายสีเหลืองตกใจนะครับบนช่องทางการชำระและก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับก่อนกดดาวน์โหลดนะครับให้เช็ควันที่จ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราต้องการที่จะจ่ายเงินวันไหนเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะสมมุติว่าให้เป็นการจ่ายเงินสิ้นเดือนละกันนะครับ ผมก็เลือกเป็นสิ้นเดือน แล้วผมก็กดดาวน์โหลด ก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีไฟล์นะครับที่เป็น dot txt นะครับ ซึ่งตัวไฟล์นี้นะครับจะเป็นหน้าตามยึกยือตัวอักษรยึกยือนะครับไม่ต้องตกใจไปนะครับตรงนี้ก็คือถือว่าเราดาวน์โหลดออกมาได้สำเร็จแล้วนะครับไอตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ dot txt เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเอาไปอัปโหลดบนระบบ SCB อีกต่อไปนะครับ ซึ่งไฟล์จากตัว FlowPayroll ของเรานะครับก็ ให้เรานำไปอัปโหลดบน SCB Business Anywhere ตรงนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบของ SCB แล้วนะครับหรือธนาคารไทยพาณิชย์เนาะเราก็เอาตัวไฟล์ dot txt บน Payroll ของเราเนี่ยเข้าไปอัปโหลดหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้นก็ใช้เวลารอธนาคารเนี่ยตรวจสอบข้อมูลสักครู่นึงนะครับแล้วเราก็เข้าไปกดอนุมัติหนึ่งครั้งนะครับเพียงเท่านี้นะครับเรารอเพียงอึดใจเดียวนะครับพนักงานของเราทุกคนที่ใช้ ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนเข้ามาในบัญชีธนาคารนะครับของพนักงานเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นกระบวนการการทำไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านระบบ FlowPayroll ของเราแล้วนะครับเอง นอกจากนะครับระบบ FlowPayroll ของเราเนี่ยครับจะรองรับการจ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ที่ง่ายสะดวกและรวดเร็วแล้วเนี่ยเรายังมีการรองรับไฟล์จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมอีกคลิปที่นึงที่ผมจะสาธิตการใช้งานผ่านธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ